สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิดกันนะครับ ในหัวข้อของ ความที่ไม่รู้จักปฏิเสธ มารับฟังกันเลยนะครับ หัดรู้จักปฏิเสธเสียบ้าง จะได้ไม่ต้องมาลำบากใจในภายหลัง บางครั้งความเป็นคนขี้เกรงใจมากเกินไป จนไม่กล้าที่จะตอบปฏิเสธอะไรเลย ก็สร้างความลำบากใจให้ตัวเองในภายหลังได้ อย่ากลัวคนอื่นจะไม่พอใจ อย่าใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังที่ว่า กลัวคนอื่นจะไม่รัก กลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดี คนอื่นจะต้องรู้สึกไม่พอใจแน่ๆ ถ้าหากเราไม่ตอบตกลงไป กลายเป็นว่า ทำให้คุณต้องคอยเอาใจทุกๆคน ทำให้นอกจากจะแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นแล้ว ยังต้องมาคอยแบกรับความคาดหวัง ความหวาดระแวง ว่าใครจะเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอีกด้วย กลายเป็นคนใจร้าย เพราะการตอบปฏิเสธแค่ครั้งเดียว ข้อเสียของความใจดีคือ ตอบปฏิเสธใครไม่ได้ เมื่อถูกเข้ามาขอรับความช่วยเหลือ เรารู้สึกว่าต้องช่วยเขาทุกครั้งไป จนในบางครั้ง หากสถานการณ์รอบข้างบีบบังคับ ให้ต้องปฏิเสธ ก็อาจถูกมองว่าใจร้ายจากคนอื่นโดยทันที มันน่าแปลก ที่คนเรามักชื่นชมคนแปลกหน้าว่ามีน้ำใจ ทั้งที่เขาให้ความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว แต่กลับตำหนิคนใกล้ชิดว่าไร้น้ำใจ ทั้งที่เขาให้ความช่วยเหลือมาตลอด แต่ปฏิเสธที่จะช่วยเพียงครั้งเดียว มันน่าแปลกว่าไหม คอยแก้ปัญหาทั้งๆที่ไม่มีส่วนได้ มีแต่ส่วนเสีย ด้วยความที่ไม่รู้จักปฏิเสธ ทำให้เราต้องกลายมาเป็นคนที่คอยนั่งแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองต่างก็ไม่ได้มีส่วนได้ให้กับเรื่องราวเหล่านั้น แถมยังมีแต่ส่วนเสีย เพราะเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ เราก็อาจตกเป็นแพะของเรื่องนั้นไปโดยไม่รู้ตัว เสียความรู้สึกเมื่อหมดประโยชน์ บางครั้งบางคนก็เข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิต เพื่อหวังเอาผลประโยชน์จากความใจดี จนสุดท้ายก็ได้กลับกลายเป็นว่าโดนหลอกใช้ฟรี เพียงเพราะหมดผลประโยชน์กับคนบางคนแล้ว เรื่องราวสั้นๆด้วยความที่ไม่รู้จักปฏิเสธ ได้สอนอะไรเรามากเลยนะครับ คอยแก้ปัญหาทั้งที่ไม่มีส่วนได้ มีแต่ส่วนเสีย ด้วยความที่ไม่รู้จักปฏิเสธ ทำให้เราต้องกลายมาเป็นคนที่คอยนั่งแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น ทั้งที่ตัวเองต่างก็ไม่ได้ มีส่วนได้ให้กับเรื่องราวเหล่านั้น แถมยังมีแต่ส่วนเสีย เพราะเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ เราก็อาจตกเป็นแพะของเรื่องนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น เราต้องหัดรู้จักปฏิเสธเสียบ้าง จะได้ไม่ต้องมาลำบากใจในภายหลัง บางครั้งความเป็นคนขี้เกรงใจมากเกินไป จนไม่กล้าที่จะต้องตอบปฏิเสธอะไรเลย ก็สร้างความลำบากใจให้ตัวเองในภายหลังได้ อย่ากลัวคนอื่นจะไม่พอใจ อย่าใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังที่ว่า กลัวคนอื่นจะไม่รัก กลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดี คนอื่นจะต้องรู้สึกไม่พอใจแน่ๆ ถ้าหากเราไม่ตอบตกลงไป กลายเป็นว่า ทำให้คุณต้องคอยเอาใจทุกๆคน ทำให้นอกจากจะแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นแล้ว ยังต้องมาคอยแบกรับความคาดหวัง ความหวาดระแวง ว่าใครจะเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอีกด้วย นี่แหละเกิดจากด้วยความที่ไม่รู้จักปฏิเสธ ดังนั้น เราจึงหัดรู้จักปฏิเสธเสียบ้าง ขอขอบคุณเพจคิดเป็นชีวิตเปลี่ยนที่ให้เรื่องราวดีๆให้กับพวกเรานะครับ และสุดท้ายขอขอบคุณผู้ที่ได้ติดตามสาระดีๆสไตล์ครูธีมาโดยตลอดนะครับ สามารถที่นำไปปรับใช้ที่ชีวิตเราได้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ